เตอร์ก็จะเป็นยอดครับ
ครับมาดูคู่ที่2ครับ
ผมคุกกี้นะครับ
ในวันที่23วันเสาร์ 23ครับ
แบ็คซ้าย นะครับ
67คู่ที่2เป็นการ
ก้าวขึ้นนะครับ แบ็คขวาก็จะเป็นตอบ นี่ครับ
เสื้อสีแดง
ตรงกลาง
ส้มก็จะเป็น
ก็จะมีตอบ
ฉลามบกครับจากอำนาจเจริญ
นี้ก็เพื่อนผมออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีผอ.ฤทธิ์มาช่วยตรงกลางเล่นคู่กับตอบเหมือนกันครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น บิ๊กหอยนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ เดี๋ยว แล้วก็เป็นผมอีกคนหนึ่งนะครับด้านขวา ข้างหน้าก็จะเป็น เพิงนะครับ กับ ก้อน เด็ด เด็ด 55 2 3 เด็ด
พบกับ
59 2
นาควาย FC
อ๋อโอเคครับ เห็นหน้าเด็ก นะครับเดทล่างก็จะเป็นยอดเป็น ก้อนนะครับโอเคครับไม่มีอะไรเล่นให้สนุกนะครับเล่นง่ายๆให้บอลมันเดินทางนะครับเราเอาไปเยอะแล้วไม่ต้องใช้แรงเยอะ 1 2 3 สลามบก
นะครับ คู่ที่2วันนี้ครับน่าดูมากๆ มาดูคู่ชกครับ ยูเวนตุสครับนาควาย FC
บ่เต็มครับบ่เต็ม
เต็มเลย
เพื่อนเมาอยู่บนนี่ละ
นี่คือผู้จัดการทีมนาควายครับอินดี้ครับ
สู้เต็มที่
สู้เต็มที่ครับวันนี้
แพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ขอให้ชนะ
ชนะไปแล้ว1นัดนะครับนาควาย
เป็นไรต้องการแพ้ชนะ
ลายครับขาวครับ คู่ทีมครับน่าดูครับ สูสีสูสีครับคู่นี้ ที่คณะกรรมการตัดสิน ชี้ขาดบนเวทีครับ กรรมการสาวสวยครับ
ก็ตรวจแล้วฐานยังไม่แล้วไอ้ เห็นอยู่ไหม ตรวจยังไม่แล้วอยู่นี่
ร่างกายครับ
จะเปล่านะจะเปิดเพลงตึ๊กเปิดเพลงปั๊บตึ๊กเขามาเขาแถว
หัวเสียที่โดนลงไง
และไล่ทางไหนครับคุณสุเกียรติตำแหน่ง
343ครับเหรียญอบจ.
อะไร
อุบลราชธานี
เหมือนจะก่อนที่อยู่ตั้งหนาเนาะ ไล่มาตั้งแต่สนามฝุ่นเลยเหรอก็ไปในสนามฝุ่นได้ปะนี้ อันนี้สนามสุดท้ายแล้ว รุ่น50
ไปครับเข้าสนามกลาง
เช็คเรทกันอยู่ครับ
ทวีศักดิ์โอเคครับ
เบอร์19ครับ เช็คอายุอยู่ป่ะครับ
ขอดูบัตรหน่อยครับเบอร์19
8ครับ
อ้าวเปิดเพลงโชคดี2ทีมครับมีคุ้งเหล็กคุ้งเหล็กให้ครับ save ตัวเองนะครับสนับเส้นสนับแข้งใส่ให้ผมด้วย แหวนสร้อยคอออกอันตราย
บอลลองได้ดิ
ชื่นจังเลยสดชื่นจังเลย
ครับ ผาควาย FC พบฉลามบุกอำนาจเจริญครับ
มันร้อนมันร้อน
ผู้สื่อข่าวครับผู้จัดการทีม มาดูกันครับ คู่ที่2ก็วันที่23วันนี้ครับวันเสาร์ และพรุ่งนี้มีการแข่งขันอีก4คู่นะครับรอบบ่ายวันนี้ไปแล้วจะมีรอบบ่ายอีก2คู่นะครับ ดูแล้วครับว่า เกมจะเป็นยังไงครับฉลามบกพบ นาควาย FC ทีมเก่าแก่ของเมืองอุบลล่ะครับนาควาย
พวกอะไรผมเดี๋ยวเมื่อบาทได้บาท
เช็คความพร้อมแล้วครับเริ่มแล้วครับ นาควายเสื้อสีขาวลายครับดำขาวลายดำครับ ฉลามบกเสื้อสีแดงส้มครับ
เยี่ยม ไป
นี่คือซุ้มสำรองครับนี่ครับ
แห้งแล่นไปเลย กองหน้าแล่นฉีกน้ำกองหน้าแล่นฉีกน้ำกองหน้า
อ๋อครับมีแต่ตัวฟิตๆเลยครับนี่โอ้โหครับนี่ครับ
เอาตัวจริงไว้ทีหลังครับ
แกมาทำอะไร
ป๋าดวนครับ
ไปคือบอกสุพนัทเห็นอยู่บอลบ่ถือบอลเลยมันแล่นไปโลดบ่มีเห็นบอล
นึกว่าเลิกไปแล้ว
เฮ้ยเลิกหากูเล่น 60 ปี
สุพนัทแล่นไปตั้งแต่
เหรอ
แต่เกษียณแล้วมาเล่น60ปี
แต่สุพนัท
ชมรม
อ๋อ60 ปี ป๋าแหวงครับมาเชียร์ตลอด ไม่ไปไหนครับป๋าแหวงนี่เดี๋ยวก็กลับมานาควายเช่นเดิมนะครับป๋าแหวง
เอาดิ ระวังเบอร์ที่3เยี่ยมมาก
เออ เออดี
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไปสุดที่ละโอ้
ยาว ออกไหมครับไม่ออกครับ
แล้วเราก็ว่า
เราได้
อยู่ในแดนของนาควาย
ดีมาก
FC อยู่ครับ
เล่นสไตล์เรานี่แหละ
หลังเท้าหลังเท้า
วางหลัง ดีมาก
ให้เร็วให้เร็ว
ใจใจใจด
ใจเย็นดูคนอยู่
กองหีลังเปิดขึ้นให้
ดีมาก
กองหน้าแม่ติดครับติด
ดีแต่
เล่นกัน
นิดเดียวนิดเดียวไหม
หน่อยหน่อยหน่อยไปได้ยังได้หน่อยแล้วบ่ได้
อย่าไม่ล้ำไม่ล้ำ โอ้เยี่ยม
ครับ ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามผลการแข่งขัน ต่อไปครับ